แล้วก็มาถึงเวลาตี้เฮาปรับสภาพบ่อเรียบร้อยแล้ว เช้าเลยนะครับ เฮาจะได้เอาปลาไหลลงบ่อนะครับ จะเอาปลาไหลลงบ่อแล้วนะฮะ บ่อตี้เฮาปรับสภาพเรียบร้อย ใส่ขี้ดิน ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว ปลาไหลจะต้องอยู่ตี้นี่นะ มีทุกอย่าง ปรับสภาพเหมือนธรรมชาติทุกอย่างเลยครับ ครับ ก็แล้วถึงเวลาตี้เฮาจะต้องเอาปลาเยี่ยนมาลงบ่อแล้วนะครับ บ่อตี้ผมเพาะไว้ทำไว้ นี่ ต่อไปปลาเยี่ยนมันจะเกิดลูกตี้นี่ เพื่อที่จะทำเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป ผมเอาลงไว้ 21 ตั๋วนะครับ วันนี้ครับ เรามาชมกันนะว่า ในฤดูกาลตี้มันจะเกิดลูกเนี่ย จะใช้เวลาเมินมอกใดในการทำปลาเยี่ยน การเลี้ยงปลาเยี่ยนนะครับ มาทุกคน วันนี้เฮามีปลาเยี่ยนปลาไหลตี้เฮาจะปล่อยลงในบ่อนี้นะฮะ ว่ามัน นี่ครับ บ่อปลาเยี่ยนปลาไหลนะครับ หันแล้วยังครับ นี่แหละคือปลาเยี่ยนปลาไหลตี้เฮาจะปล่อยลงในนี่นะฮะ <coughs> เอาหอยลงไปก่อน อู้ อู้ หนึ่งตั๋ว นี่ สองตั๋ว สามตั๋ว สามตั๋วแล้วนะฮะ สามตั๋ว สี่ตั๋ว ห้าตั๋ว หกตั๋ว เจ็ดตั๋ว แปดตั๋ว ครับ เก้าตั๋ว 10 ตั๋ว 11 ตั๋ว 12 ตั๋ว 2 3 14 5 16 17 18 19 เอาละครับ 20 21 ตั๋ว นี่ วันนี้เฮาปล่อยป๋าลงนี่ 21 ตั๋ว แล้วก็ยังมีหอยตวยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะฮะ บ่อนี้แหละครับ จะเป็นบ่อที่เพาะปลาไหล นี่ฮะ บ่อเพาะปลาไหลผมเองนะครับ